ครับคลิปนี้ผมจะมาสรุปการใช้งาน เครื่องมือที่เรียกว่าตารางสัมประสิทธิ์พหุนามนะฮะเครื่องมือนี้ผมใช้บ่อยๆทำงานอยู่ 3 อย่างนะฮะอย่างแรกก็คือ หาผลคูณพหุนามนะฮะ อีกอย่างที่ 2 ก็เป็นการ หาผลหารของพหุนามนะ อันสุดท้ายเป็นจะแสดงให้เห็นการ ถอดรากที่ 2 ของพหุนามด้วยตารางสัมประสิทธิ์นะฮะมาเริ่ม อย่างแรกกันก่อนนะฮะ หาผลคูณพหุนามนะฮะในที่นี้ผมจะ ให้พหุนาม 2 ตัวมานะฮะ เราจะใช้ตารางเทียบสัมประสิทธิ์ในการ หาผลคูณของพหุนาม 2 ตัวนี้นะฮะ ก็ตัวแรกเป็น x 3x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2บวก 5x ลบ1นะฮะคูณกับ x กำลัง2ลบ 3x ลบ3นะฮะ ก็เอามาสร้างตารางเลยนะ ประมาณนี้ ที่ว่าเป็นตารางก็จะได้ให้มันเล็งให้ถูกๆนะให้เล็งให้ตรงๆ แล้วก็ ด้าน แนวนอนกับแนวตั้งก็คือ พหุนามทั้งสองตัวนะฮะเอามาในสัมประสิทธิ์ก็ได้นะฮะเอามาอันนี้เป็น3ลบ2 5แล้วก็ลบ1นะฮะอันนี้เป็นของตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น1เนี่ยนะฮะ ลบ3ลบ3ตัวเลขที่อยู่ในช่องนี้ก็คือการคูณกันนะฮะ ก็คือจับคูณกันเลยนะ นี่ก็จะเป็น3ลบ2 5ลบ1นะฮะ นี่ก็เป็นลบ9 6ลบ15แล้วก็3อันนี้ก็จะเป็นลบ9 6ลบ15 3นะ เสร็จแล้วก็ แนวทะแยงนะฮะก็จะเป็น ของผลคูณแต่ละดีกรีนะอันนี้ก็จะเป็น 3x x x กำลัง5นะฮะเอากำลัง3คูณกับกำลัง2ก็จะเป็นกำลัง5นะ อันนี้ก็จะเป็นเอาบวกกันนะครับแนวทะแยงนี่คือบวกกัน ลบ11 x กำลัง4นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น2นะฮะ 2x กำลัง3นะฮะลบ9อันนี้ ยืมมา r ได้ อันนี้ก็จะเป็น ฝ่ายลบจะเป็นลบ16อันนี้เป็น r เป็นลบ10นะฮะ ลบ10 x กำลัง2คือไล่ ดีกรีมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เหลือลบ12ใช่ไหมฮะ x อันนี้ก็3ก็คือผลคูณก็จะเป็น 3x กำลัง5ลบ 11x กำลัง4บวก 2x กำลัง3ลบ 10x กำลัง2ลบ 12x บวก3บางทีในการประยุกต์ใช้เนี่ยโจทย์อาจจะอยากจะรู้แค่ บางเทอมหรือบางพจน์เท่านั้นนะฮะเช่นอาจจะบอกว่า ให้หา สัมประสิทธิ์ของ ตัวที่เป็น x กำลัง2อะไรเงี้ยแล้วก็ ทำเฉพาะตรงที่เป็นของกำลัง2คือทำแค่ตรงนี้ก็ได้นะ ก็คือตรงอื่นก็ไม่ต้องทำนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในกรณีนี้ของ x กำลัง2ก็จะสัมประสิทธิ์ก็เป็น ลบ10อย่างนี้นะครับ ต่อไป แสดงการประยุกต์ใช้ ตารางเทียบสัมประสิทธิ์ในเรื่องของการหารพหุนามนะฮะ ก็ตัวตั้งก็จะเป็น 2x กำลัง5ลบ 3x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ 5x ลบ7ฮะอันนี้เดี๋ยวตั้งตัวหารก็จะเป็น x กำลัง2ลบ 2x ลบ1นะฮะ นี่ทำยังไงฮะ ตารางเดียวแบบเดียวกันใช้คูณก็ได้ใช้หารก็ได้เหรอครับ ก็คือตอบว่าได้นะฮะ นี่ทำยังไงฮะ ก็ ตัวหารนี่ เอาตัวหารไว้ตรงนี้ก่อน3ช่องอันนี้ก็จะ ผลหารก็จะเป็น x กำลังเลยครับ ผลหารก็จะเป็น x กำลัง3ถูกไหมฮะ ที่ตารางก่อนนะฮะ ใครอยู่แนวตั้งแนวนอนได้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของ x ของตัวนี้นะฮะ ของตัวหารก็จะเป็น1ลบ2ลบ1นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของ ผลหารนะ ผลหารไม่รู้แล้วจะเขียน มาได้ยังไงครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ปกตินี้ตารางนี้จะใช้คูณตัวแนวนอนกับแนวตั้งใช่ไหมฮะ ตรงนี้นี่แนวตั้งยังไม่รู้แล้วจะคูณยังไงนะฮะ อันนี้ผมเขียนดีกรีมันค้างไว้ก่อนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของ x กำลัง 3 x กำลัง 2 x กำลัง 1 x กำลัง 0เรายังไม่รู้นะครับว่ามันเลขอะไรนะแต่เรารู้ว่า ตัวแรกเนี่ยผลคูณจะต้องเป็นแนวตั้งกับแนวนอนนี่ผลคูณต้องเป็น ที่เรารู้ใช่ไหมฮะทแยงนี่เป็นของ x กำลัง 5 ก็คือเป็น2นะฮะ1คูณอะไรได้2ครับ เพราะในตารางนี้จะเป็นผลของแนวตั้งกับแนวนอนคูณกันใช่ไหมฮะก็คือเขาคูณกันได้2 1คูณอะไรได้2 1คูณ2ครับ เห็นไหมฮะตัว แนวตั้งออกมาแล้วตัวหนึ่งนะมาเป็น2ปุ๊บในนี้คือการคูณใช่ไหมฮะ ตรงนี้ลบ2คูณ2ได้ลบ4อันนี้ได้ลบ2นะฮะ ออกมาแล้วนะฮะ ต่อไปครับตรงนี้นี่เรารู้ว่าแนวทแยงนี้เป็นของอะไรครับ ของลบ 3x กำลัง4ใช่ไหมฮะ ตัวนี้มันต้องได้ลบ3กำลัง4แสดงว่าตรงนี้เป็นอะไรครับ ทำให้ผลบวกมันเป็นลบ3ได้แสดงว่านี้ต้องเป็น1ใช่ไหมฮะ1คูณกับอะไรได้1ครับ1คูณ1ได้1นะฮะ เลข1โผล่มาแล้วนะครับเห็นไหมครับ1แสดงว่านี้เป็นลบ2นะฮะ ลบ2อันนี้เป็นลบ1นะฮะ1คูณ1ได้1 1คูณลบ2ได้ลบ2 1คูณลบ1ได้ลบ1นะฮะ ออกมาแล้วนะครับ อันนี้แนวทแยงนี้เป็นของอะไรครับ เป็นของ x กำลัง3ใช่ไหมฮะ x กำลัง3สัมประสิทธิ์เป็นลบ1ใช่ไหมฮะแสดงว่าตรงนี้รวมกันได้ลบ1แสดงว่าตรงนี้เป็นอะไรครับ ตรงนี้อันนี้ลบ4มาก่อนแล้วอันนี้เป็น3ใช่ไหมฮะ3รวมกับลบ4ได้ลบ1นะฮะ แสดงว่านี้เป็นอะไรครับ1คูณอะไรได้3ฮะ1คูณ3ได้3แสดงว่าตรงนี้เป็นลบ2คูณ3ได้ลบ6ได้ลบ3นะลบ1คูณลบ3 1ลบ1คูณ3ได้ลบ3นะฮะ พอได้ไหมฮะ ต่อมาเครื่องมือที่ใช้ในการคูณแท้ๆนะครับมาคราวนี้บอกใช้ในการหารนะฮะ ก็จะ ต้องกลับหัวกลับหางนิดนึงนะ อันนี้เป็นของอะไรครับ x กำลัง2นะฮะไล่ดีกรีมานะฮะ สัมประสิทธิ์เขาเป็นอะไรครับ ไม่มีเนี่ยเอาเป็น0ครับ ไม่มีก็คือเป็น0นะฮะ อันนี้ฝ่ายลบเป็น7แสดงว่าฝ่ายบวกก็ต้องเป็น รวมกันต้องเป็น0แสดงว่าตรงนี้เป็น บวก7ใช่ไหมฮะ1คูณอะไรได้7นะ1คูณ7ได้7นะอันนี้7อันนี้ได้7คูณกับลบ2ได้ลบ14นะฮะ อันนี้ได้7คูณ ลบ1ได้ลบ7นะฮะ ก็เราได้ ผลหารมาแล้วนะฮะ อันนี้คือ รวมกันได้ ลบ17ไม่ตรงกับตัวนี้นะอันนี้ก็ต้องลบ5นะฮะ อันนี้ก็คือลบ7อันนี้ตรงนะเอ๊ะมันเป็นไปได้ไงครับ ก็คือตัวนี้เป็นการคูณกันระหว่าง ตัวหารกับผลหารนะฮะ ถ้าจะเขียนสรุปก็คือ เดี๋ยวผมขี้เกียจลอก มาตรงนี้ บางคนบอกหน้าจอ capture ผมคุ้นๆ ผมใช้ Linux นะฮะ <laughs> ไม่ได้ใช้ Windows เท่ากับตัวนี้ก็คือ ผลหารตัวนี้ก็จะเท่า ตัวตั้งตัวนี้ก็จะเท่ากับอะไรครับ เขียนสรุปก็คือ x กำลัง 2x กำลัง3บวก x กำลัง2บวก 3x บวก7นะฮะอันนี้คือผลหารนะฮะ2 1 3 7นะฮะ คูณอยู่กับตัวหารถูกไหมฮะตัวหารก็คือ x กำลัง2ลบ 2x ลบ1นะฮะ แล้วก็บวกเศษจำแพทเทิร์นของการคูณการหารได้ไหมฮะ โพลิโนเมียล2ตัวคูณกันแล้วก็บวกด้วยเศษถ้ามีนะทีนี้ ตัวนี้นี่มันคือ มันคูณกันแล้วมันได้ลบ 17x ใช่ไหมฮะแต่ของเราเป็น ลบ 5x แสดงว่าตรงนี้มันต้องเป็นอะไรครับ ต้องบวก 12x ถูกไหมฮะเดี๋ยวผมเขียนหมายเหตุไว้ตรงนี้มันคือ ตรงนี้มันแทบจะเหมือนทุกอย่างเลยยกเว้นว่ามันเป็นบวก 5x ไม่ใช่ ต้องเขียนว่ามันเป็นลบ 17x ถูกไหมฮะ ตรงนี้มีลบ 17 ลบ 17x อยู่นะฮะ เพราะมันคูณกันแล้วมันมีลบ 17x เหมือนกันทุกอย่างเลย นะ แต่ ฝั่งนี้เป็นลบ 5x แสดงว่าต้องมีเอามาชดเชยตรงนี้เท่าไหร่ครับ 12x นะฮะ เราจะเรียกตรงนี้ว่า เศษนะครับ นะก็คือ ผลคูณก็คือ ผลหารก็คือตรงนี้นะฮะ เศษก็คือตรงนี้ ถ้าเราไปตั้งหารแบบหารยาวนะฮะ ก็จะได้อันนี้เป็น ผลหารอันนี้เป็นเศษนะฮะ นะครับ โอเคนะครับก็อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้ในการหารนะฮะ ต่อไปเป็นการใช้ตารางเทียบสัมประสิทธิ์ ในการถอดรากที่2ของพหุนามนะฮะ ก็ ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าการถอดรากที่2เนี่ยก็การเป็นการหาว่า ตัวพหุนามที่หน้าต่างเหมือนกัน2ตัวมาคูณกันถูกไหมฮะ ครับ ถ้าตัวมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นี่มันจะต้องหน้าต่างเหมือนกันเลยถูกไหมฮะ ก็เดี๋ยวเราวาดตารางก่อน ก็จะต้องเป็นกำลัง3กำลัง3ทั้ง2ตัวนะฮะ กำลัง3ก็จะมี4เทอมถูกไหมฮะ รูปทั่วไปก็จะมี4เทอมไม่รู้ว่ามีเทอมไหนฟันหลอหรือเปล่านะฮะ เราว่าให้เต็ม4เทอมไปก่อน4เทอมที่ว่าคืออะไรครับ4เทอมที่ว่าคือ ก็มี x กำลัง3 x กำลัง2 x กำลัง1กำลัง0ถูกไหมฮะ ตัวเดียวกันนะฮะอย่าลืมว่าการถอดรากก็คือมันต้องเป็นตัวเดียวกันมาคูณกันนะฮะ แนวตั้งกับแนวนอนนี้หน้าต่างเหมือนกันนะครับ เริ่มจาก ตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้เป็น1ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นของ x กำลัง6ถูกไหมฮะ เป็นอะไรครับตรงนี้เป็น1 1เกิดจากอะไรครับ1เกิดจาก1คูณ1ได้1ใช่ไหมฮะ1คูณ1ได้1ต่อไปเป็น ของ x กำลัง5อันนี้เขาเป็นลบ6ใช่ไหมฮะ รวมกันได้ลบ6แต่ว่า มันจะต้องสมมาตรในแนวแกนเฉียงนี้นะฮะที่ต้องรู้พิเศษเพิ่มเข้ามานะฮะ แนวนี้จะต้องสองฟากที่อยู่ ข้างเส้นเฉียงนี้ต้องเท่ากันนะฮะ แล้วคราวนี้มันต้องรวมกันได้ลบ6ด้วยแสดงว่ามันเป็นลบ3ทั้งคู่นะฮะ ลบ3รวมกับลบ3ได้ลบ6นะฮะ อันนี้เรารู้แล้วอันนี้มารอแล้ว1นะฮะ1คูณกับอะไรได้ลบ3นะ ก็คูณกับลบ3อันนี้ก็ต้องลบ3ด้วยนะฮะเพราะมันเป็นตัวเดียวกัน ลบ3นะฮะ อันนี้ลบ3ตรงนี้มารอแล้วนะฮะอันนี้ก็ลบ3เอ๊ะมันคูณกับตรงนี้ได้อะไรครับคูณกับตรงนี้ได้9ถูกไหมฮะ เพราะว่าในตารางนี้ก็คือต้องเป็นแนวตั้งแนวนอนกับแนวตั้งคูณกันนะฮะอันนี้ลบ3กับลบ3คูณกันได้9นะ ต่อไปครับ แนวเฉียงนี้ ของ x กำลัง4ถูกไหมฮะ ของเป็น1นะฮะ1ตรงนี้ต้องได้1นะครับ ได้1ทีนี้ ตรงนี้นี่ ได้1แต่ว่ามี9แล้วแสดงว่า แสดงว่าตรงนี้เป็นต้องรวมกันได้ลบ8ถูกไหมฮะ ลบ8ก็ เอาไปคนละลบ4นะเพราะที่ผมบอกก็ต้องสมมาตรกันนะ สมมาตรตามแนวเฉียงนี้แสดงว่าเป็นลบ4กับลบ4รวมกันได้ลบ8มารวมกับ9ก็ต้องเหลือ1นี้นะฮะ1คูณได้ลบ4ฮะ1คูณลบ4นะครับ อันนี้ก็ต้องลบ4ด้วยถูกไหมฮะ ลบ4อันนี้ได้อะไรครับ ลบ4คูณกับลบ3ได้12นะอันนี้ก็ต้อง12ด้วยถูกไหมฮะที่ผมบอกต้องสมมาตรกัน หลักต่อไปครับอันนี้เป็นของหลักของ x กำลัง3ถูกไหมฮะ x กำลัง3ครับ ตัวสัมประสิทธิ์ก็เป็นอะไรครับ22บวกนะ22อันนี้ไปแล้ว24นะฮะ ไปแล้วบวก24แสดงว่าต้องหักออกเท่าไหร่ครับ24ก็ต้องหักออกลบ2ใช่ไหมเอาไปคนละ1นะลบ1รวมกันได้ บวก24ลบออก2ก็เป็น22นะฮะ แนวเทียนนี้ต้องคูณกันต้องบวกกันนะฮะรวมกันนะฮะแล้วก็ต้องสมมาตรด้วยในกรณีของการถอดรากนะฮะ ลบ1 1คูณกับอะไรได้ลบ1ฮะก็ลบ1นะลบ1คูณ1ได้ลบ1อันนี้ก็ต้องลบ1ด้วยนะฮะเพราะมันคือตัวเดียวกัน แนวตั้งกับแนวนอนนี้คือตัวเดียวกันนะครับ จบแล้วครับ ได้มาแล้วว่าก็คือ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ 4x ลบ1นะฮะ จะทำต่อก็ได้นะฮะแต่ว่าเราได้ครบแล้วนะลองทำต่อเผื่อ จะได้ดูว่ามัน ได้ไหมนะอันนี้ลบ1คูณลบ1ได้1นะฮะ อันนี้ ได้4ลบ1คูณลบ4คูณลบ1ได้4นะฮะอันนี้ก็ ลบ1คูณลบ4ได้4อันนี้ได้8ไหมครับได้ อันนี้ได้1อันนี้ได้ 8x นะฮะก็ใช่นะฮะ อันนี้ลบ3คูณนี้ได้3นะฮะ ลบ3คูณนี้ได้3 4 4 16 16 16บวก6ได้22นะได้นะฮะ22ได้หมดแล้วนะครับ ก็ตรงนะฮะก็เป็นสรุปว่าเป็นตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็จะตอบว่า บวกลบก็ได้นะแล้วแต่บริบทของโจทย์นะฮะ x กำลัง3ลบ3 x กำลัง2ลบ4 x ลบ1นะฮะ ก็ตอบเท่านี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นการ สรุปรวมว่า ตารางเทียบสัมประสิทธิ์ที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะก็คือ หลักๆผมใช้อยู่3อย่างนะก็คือ คูณพหุนามนะฮะหารพหุนามเอาพหุนามมาหารกันเนี่ยฮะ ทั้งแบบหารเหลือเศษกับไม่เหลือเศษนะฮะ แล้วก็ การหารากที่2ของพหุนามนะก็รวบรวมมาให้ดูในคลิปเดียวนะครับขอบคุณครับ